กดติดตามแล้ว กรุณากดกระดิ่ง มิฉะนั้นคุณจะพลาดบางคลิป ภาพประกอบการจดสิทธิบัตรรถยนต์ไฟฟ้าของ Toyota ในประเทศจีน ได้ถูกเผยแพร่ออกมา โดยเป็นรถ เอส ยู วี ขนาด เจ็ด ที่นั่ง หนึ่ง รุ่น และรถ เอส ยู วี ขนาดเล็กอีก หนึ่ง รุ่น โดยมาพร้อมดีไซน์ด้านหน้าคล้ายรุ่น C-HR ผสมผสานกับ Fortuner Legender ที่เพิ่งเปิดตัวไปแล้วในเมืองไทย ในขณะที่ เอส ยู วี ขนาดเล็ก มาพร้อมหลังคาด้านหลังแบบ slope หรือลาดเอียงลงมา คล้ายกับรถยนต์สไตล์คูเป้ ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าทั้งสองรุ่น เป็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม ของแผนงานการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า ให้ได้ถึง สิบ รุ่นภายในช่วงต้นของทศวรรษนี้ จากการประกาศของชิเกกิ เทราชิ หัวหน้าฝ่ายระบบขับเคลื่อนของโตโยต้าเมื่อกลางปี สองพันสิบเก้า รถยนต์ไฟฟ้าทั้งสองรุ่น ถูกพัฒนาบนแพลตฟอร์ม e-TNGA ที่พัฒนาร่วมกับ Subaru แต่คาดว่าเทคโนโลยีแบตเตอรี่จะถูกพัฒนาโดยทีมงานที่เกิดจากการร่วมทุนระหว่าง Toyota และ BYD จากประเทศจีน ซึ่งเพิ่งลงนามในสัญญาร่วมกันเมื่อปลายปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานี่เอง อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องขุมพลังไฟฟ้าที่จะนำมาใช้ แต่คาดว่าจะเป็นแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่ใช้ในรถต้นแบบ Lexus แอล เอฟ สามสิบ ที่ให้กำลังสูงสุดสูงถึง สี่ร้อย กิโลวัตต์ หรือ ห้าร้อยสามสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อย นิวตันเมตร โดยสามารถแล่นได้ระยะทางไกลสูงสุดถึง ห้าร้อย กิโลเมตรต่อชาร์จ ซึ่ง Lexus แอล เอฟ สามสิบ เองก็ใช้แพลตฟอร์ม e-TNGA เช่นกัน โดยสามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลาเพียง สามจุดแปด วินาที โตโยต้ามีแผนในการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกๆของค่าย ภายในปี สองพันยี่สิบสอง หรืออีกเพียง สอง ปีข้างหน้าพบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ